โอเคครับ ก็มาเข้าสู่วันที่2นะครับ ในการทำความสะอาดภายในรถ ก็หนักเหมือนกันนะครับ ตอนแรกก็ตรงนี้ โคตรเปื้อนเลย ดินสอพองสมัยเล่นสงกรานต์เมื่อกี่ปีมาแล้วก็ไม่รู้นะครับ ก็ เก็บได้ประมาณนี้อาจจะเช็ดถูได้อีกนิดหน่อยนะครับ ก็ ไปเริ่มพอถูเสร็จก็เดี๋ยวรอมันแห้งสักพัก เดี๋ยวก็จะลอง เก็บสายไฟ นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ ปูพรมนะครับ ต่อสายลำโพงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เบาะหน้าเรียบร้อยแล้วก็เหลือใส่แค่เบาะหลังนะครับ แล้วก็ล้าง ภายนอกรถ นี่ ก็ใส่กลับได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มา ใส่เบาะหลังกันแล้วก็ ล้างรถ ข้างนอกนะครับ ภายนอกอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาเก็บรายละเอียด เช็ดคอนโซลอะไรอย่างนี้ อีกสักแป๊บหนึ่งเบ็ดเสร็จน่าจะใช้เวลา 3 วันนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะจ๊ะ ฝากติดตามด้วยนะครับ